อยากเรียนแพทย์ใช่ไหมแต่เรียนกศนจะไหวไหมคะต้องถามตัวเองครับว่าแล้วเรียนกศนเราเรียนได้ไหมเรา
อือฮึ
happy เราแบบขยันเรียนอะไรอย่างงี้เปล่า
สมมติว่าจะสมัครจริงๆมันต้องมีการทำ port ทำอะไรด้วยซึ่งแบบโอ้ มันยากกว่าตอนรุ่นผมเยอะเลยอะ
ต้องวางแผนเนาะต้องวางแผน
เข้าไปเรียนแพทย์มันต้องสอบได้เนาะคะแนนมันต้องสูงคือถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือพอสามารถสอบเข้าไปได้คุณเรียนได้แน่นอนสมมุติว่าเรียนไม่ได้จริงๆอ่ะมันจะมีหลักสูตรต่างๆเช่นแบบเป็นผู้ช่วยเป็น
อา
paramedic อะไรเงี้ยที่เขาสอนในความรู้ตรงเนี้ยมันจะไม่ถึงกับเป็นแพทย์แต่มันคือการเรียนการสอนที่เป็นความรู้ติดตัวแล้วเราใช้รักษาคนทั่วๆไปได้แค่นี้มันเพียงพอเหมือนที่สอนกันในช่องเนี่ย
ลองหาจุดที่ตัวเองต้องการเนาะ
อือฮึ
ถ้าความตั้งใจของเราคือต้องการช่วยเหลือคนอื่นด้วยวิชาชีพก็ดูที่ว่าเราไหวถึงตรงไหนมันไม่ได้ที่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องเป็นแพทย์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันอาจจะเป็นแบบ
อย่างเช่นเป็นอสมอะอสมมีความรู้ทางแพทย์นะเออจริงๆ
เออ อา
หรือแบบพยาบาลหรือว่าเป็นแบบใดๆก็ตามอะเวลาเราเรียนมันก็แบบจำตำราคล้ายๆกันนั่นน่ะ
คือในระบบสาธารณสุขมันยังมีอีกหลายๆคนที่เป็นคนสำคัญที่ช่วยเหลือแล้วก็คอย support ในด้านนี้เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากเข้าคณะแพทย์และอื่นๆนะครับ